เห็นบ่รู้เรื่องอีหลีเนาะ ตื่นมาแล้วกูรำคาญเลยว่ะ ฮะ มึงออก มึงคือบ่บอกน้องมึงแหน่ อีนุ่นน่ะ บอกพ่อบอกแม่มึงแหน่ มึงถืกตั๋ว เข้าใจบ่ เออ ไทเฮือนมึงถืกตั๋ว ซุมเขาไปหาพ่อหาแม่มึงนั่นแหม เออ มันบ่แม่นพ่อแม่กูเด้นั่น เออ แล้วบ่แม่นไทเฮือนกูเด้ บ่แม่นไทพี่น้องกูเด้นั่น เออ มึงถืกตั๋วแหม มึงถืกตั๋วแหม ซุมมายากนำกูนี่ เออ กูเจ้าของชื่อเจ้าของทุกอย่างเด้นี่ เจ้าของเฮือนเจ้าของหมดทุกอย่างเด้นี่ มึงคุยกับข้างเฮือนแหม ไทเฮือนมึงคุยกับข้างเฮือนกูแหม เออ มึงเข้าใจอยู่บ่ บ่อยากแกล้งเอาเรื่องมึงซื่อนะ กูนี่แหละเจ้าของซายคาเรคคอร์ด มีปัญหาหยังอยู่บ่ ฮะ แม่มันนี่ มึงคือบ่บอกแม่บอกน้องมึงแหน่ กูถามแหน่ มึงไปเบิ่งไปช่องไอ้ซายคาเรคคอร์ดซื่อๆ นั่นไป มีฮอดคลิปแย่งความกูไป มึงบอกแม่มึงแหน่แหม บอกน้องมึงแหน่แหม เขาบ่ได้เว้านำแหม สูซวยหยังดิ ไผบอกสูไปเชื่อคนสุ่มสี่สุ่มห้าเนาะ สูซวยหยังนี่ มาแอบอ้างหน้าตากูบ่ได้เด้ กูบ่ได้เว้านำมึงมา 2 ปีเด้ ครอบครัวมึง 2 ปีเด้ เจ้าของผมนี่กูนี่ ไทเฮือนกูทุกคนเลย บ่มีผู้ใดเว้านำมึงเด้นี่ ที่มึงเห็นนี่ของกูหมดเด้